พี่เบิร์ดต้องรักตัวเองก่อน เชื่อใจตัวเองก่อน แล้วก็เคารพกับความรู้สึกของตัวเองก่อน เก็บใจที่แตกสลายคืนมา แล้วใช้เวลา ค่อยๆประกอบใหม่ เพราะมันไม่เหลืออะไรสักอย่าง มีเพียงร่องรอยน้ำตา จางหายไป เก็บใจที่แตกสลายคืนมา เจ็บสักเท่าไรก็ต้องไปต่อ อยู่เลย change subject โอเค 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 อย่าคิดมากนะ หนูก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนรักพี่เบื่อ หนูก็รักพี่เบื่อ พี่เบื่อไม่ต้องไปรีบบังคับความความคิดหรือว่าความรู้สึกของตัวเอง ก็แค่ให้มันเป็นไปตามกาลเวลา หนูว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเอง รักนะ ไม่มีเวลาไปท่องโลกแล้วทุกคน สี่สองโมงสามห้าแล้วช่างมาสามโมง เดี๋ยวต้องเตรียมรับโทรศัพท์ แล้ววันนี้ห้ามคิดมากรีบนอนด้วยนะคะ รักสุขภาพพี่เบื่อรักตัวเองรักสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว หนูเป็นห่วง พี่ๆทุกคนในนี้หนูก็รัก หนูอยากให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วมีความสุข ถึงหนูจะโกรันเก่งมาก โกรันหม่ำหม่ำโกรันกูดบอยก็เถอะ เอาแต่โม้ โม้ได้อีก โม้ได้อีก โกรันโม้ได้อีก โม้ได้อีก โกรันน่ารักขอบคุณครับ คืนนี้เดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวร้าน ร้านข้างร้านข้าวต้มกุ้ยหนูอยากกิน อยากกินต้มเกี่ยมบวยมาก รู้สึกคอแห้ง ใช่ รักตัวเองเยอะๆนะครับ อะไรที่สบายใจก็ทำ อะไรที่มีความสุขก็ทำ อย่าไปคิดเยอะ หนูร้องเพลงเพี้ยนแต่หนูชอบร้องเพลง หนูยังร้องเลย คนจะฟังหรือไม่ฟัง หนูก็จะร้อง ต้มเกี่ยมบ๊วยคือต้มเปรี้ยวๆค่ะ ซึ่งอร่อยมาก หนูชอบมาก คือบ้านหนูคือต้องกินต้มเนี้ยสองถ้วย กินถ้วยเดียวไม่พอ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูในบอร์ด พี่เบื่อไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ตื่นเช้าทำงาน ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูต้อง ต้องดูแล้วว่าเขาแจ้งมาว่าเขาจะถึงหรือยัง บายบายนะครับ แล้วเดี๋ยวหนู เดี๋ยวไป อุ้ยทุกคนเตือนหนูด้วยนะ หนูไปเรียนร้องเพลงตอนหนึ่งทุ่มอ่ะ เอ่อ อ้าว tomorrow is Saturday อ้าว นั้นพรุ่งนี้ก็จะได้นอน คืนนี้ก็จะได้นอนเต็มอิ่มนิดนึง แล้วก็อ๋อ Sunday แล้วก็ ตื่นมาดูหนู <laughs> พรุ่งนี้หนูจะไปออกกำลังกาย อ๋อ พี่น้ำหวานสวัสดีค่ะ น้องลงแล้วตั้งแอดมินพี่อยากให้ <laughs> อะไรอะพี่หยาบโลนด้วย คืออะไรอะคะหยาบโลน เขาอาจจะไม่อยากเจอผมก็ได้ ใครไม่อยากเจอ พี่เบื่อคิดมากคิดไปเอง
โกรัน
พี่เบื่ออย่า อย่าเพิ่งคิดไปเองถ้าเขา หมายถึงน้อง หนูเหรอ ไม่อยากเจอหนู หนูไม่อยากเจอพี่เบื่อ ไม่จริงอ่ะ พูดอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะ ถ้าไม่อยากเจออ่ะ โอ้ย หนูอยากเจอพี่เบื่อทุกวันแหละ วันไหนพี่เบื่อไม่เข้ามาหนูก็ว้าวุ่น โอ้ <laughs> ทุกคน โอ้ทุกคนใจทุกคน ฮะ เดี๋ยว
รูปที่โกรัน
You have a boyfriend.
ถามให้ที่บอก นั่นบอกเขาพูดกันตรงๆกูจะทำ
รูปอะไรหรอ
ที่เมื่อวานกูแท็กหรือเปล่า
ฮะ
กูกับพีต้าที่ บอกได้อีกทีบอก
เอฟ ซี ไหนบอกหนูสิอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะมัน
การพูดกันตรงๆว่า เขาบอกว่า
ไม่ถ้าถ้าในไอจีรูปที่เพื่อนแท็กมา คือหนูไม่รู้เลยงงเหมือนกัน แต่ว่าความเป็นไปได้ก็คือเพื่อนแท็กรูปในไอจีซึ่งมันเป็นรูปแบบสามปีอจ สามสี่ปีที่แล้วหนู อันนั้นคือเพื่อนกทเองค่ะ แล้วก็ ที่หนูไม่ค่อยเม้นเพื่อน แล้วก็เพื่อนไม่ค่อยเม้นหนู เพราะว่าเมื่อก่อนหนูเป็นไอดอลแล้วก็เคยชินค่ะ ไม่ ไม่สื่อสารกันทางอจ
อืม
เป็นเพื่อนกันมาแปดปีแล้ว
อืม
คิดไปถึงไหนเนี่ย <laughs> โอ้พี่เบื่อ โอ้ พี่เบื่อ โอโอนะ นี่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  my boyfriend เพื่อนหนูเอง แก๊งหนู แก๊งหนู เดี๋ยววันไหนพามารู้จักดีไหม เวโน พี่เบื่อต้องกลับมาก่อน หนูไม่มีแฟน หนูไม่มีคนคุย ทุกวันนี้เวลาของหนูก็เป็นของทุกคน เป็นของพี่เบื่อแล้ว เวลาของหนูทั้งหมดเป็นของพี่คนเดียวเท่านั้น เขาเป็นแฟนหนู <laughs> จริงปะเนี่ย ใคร
ชื่อ ชื่ออะไร
ไหนแฟนหนูชื่ออะไร หนูอยากจะรู้ คนไหนหรอ ใช่เพื่อนหนูหรือเปล่า จอนอันนี้อ๋ออันนี้เหรอ ใครอ่ะ เขาคือใคร พี่เบื่อวาวุ่นแล้ว หนู <laughs> เขาไม่มีตัวตนด้วยซ้ำอ่ะ ผู้ติดตามห้าร้อยสิบสาม ใครอ่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแฟนผมครับ
เอาไม่ขึ้น
ขึ้นมาคุยกันไหม No, I was just like หนูไม่มีแฟน ไม่มีคนคุยด้วย พี่เบื่อรู้ไหมคะว่าถ้าหนูมีนะ ในห้องเนี้ยสักสามสิบคนต้อง สืบรู้แล้ว หนูงงหนูตกใจเลยนะเนี่ย ใครจะมาเป็นคนคุยเป็นแฟนหนู วันๆเนี่ยหนูก็ถือโทรศัพท์นั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่กับแม่ทุกวัน ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดอย่าเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหม มีได้ มีไม่ได้ เอฟ ซี ห่วงไม่จริงค่ะ มีแฟนได้ แต่ต้องผ่านด่าน เอฟ ซี และมัมมี่เท่านั้น แล้วก็พี่จี๊บ เอฟ ซี ให้มี เอฟ ซี พูดผิด เอฟ ซี ให้มีได้
จะหิวกินกี่โมงลูก
โอเค โอเค หนูเข้าใจแล้ว หนูเข้าใจ ยังไม่จีบ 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 แต่หนู ยังไม่จีบ คือหนูอะรอเก่งอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหา เปิดคิวยังไม่เปิดค่ะ ปิดอยู่ ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ ถ้าโดนเทจะต้องรีบจีบ ไม่ต้องกลัวเสียเวลา มันชักช้าไหมนะ อีกสิบสี่ปีก็หนูสามสิบ สามสิบหก พี่เบิร์ดหยุด หยุดสิ อ๋อ โอโอนะ โอนะ รู้แหละ หนูรู้ว่ารัก หนูรู้ว่าพี่เบื่อรัก ก็มาให้เห็นหน้าทุกวันนี่ไง หนูมาให้เห็นหน้าทุกวันมาร้องเพลงกล่อมมาเต้นให้ดูโจโจทุกวันเลย อยากให้ยิ้มก่อนนอน ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เครียดทำงานเหนื่อยแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ทุกคนห้ามพิมพ์ ห้ามพิมพ์ ให้มันเป็นเรื่องของกาลเวลาครับผม ห้ามพิมพ์ ห้ามคะยั้นคะยอ ห้าม ตัวที่กอดอยู่ชื่อเบื่อค่ะ เขาไม่ได้จีบหนูค่ะพี่ๆเขาไม่ได้จีบพี่เบื่อไม่ได้จีบหนู ไม่ได้จีบ แค่ไม่เห็นหน้าแล้วเขานอนไม่หลับ แค่นั้นเฉยๆเหงาจิตสนิทค่อยเหงาใจสนิทคิดผมมาละ <laughs> ตลกอ่ะ พี่ ไม่ได้จีบหนูบอกแล้วเขาไม่ได้จีบหนูทุกคนอย่ามาพูดว่าเขาจะจีบหนูนะไม่ได้นะ ห้ามพูดห้ามแบบจีบเลยจีบเลยไม่เอาให้มันเป็นเรื่องของของการเวลา ห้ามพิมพ์ ห้ามกดดัน หนูไม่ขออะไรมากขอให้เขาเข้ามาดูอย่างเข้ามาดูหนูก่อนนอนก็พอกับตอนตื่น
โอ้ย
ใช่ไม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 ่ กดดันมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ห้ามไม่เอา ไม่เอา โดนหนูแหละวันเนี้ย
โอ้ยอยากจะพิมพ์
ตัวที่กอดอยู่ชื่อชื่อเบื่อค่ะ น้องไปเถอะเขาไม่จีบ ไม่จีบก็ไม่เป็นไรค่ะหนูก็อยู่ตรงนี้อยู่ดีไม่กดดันด้วย ง่วงอยู่ไหนง่วงก็อยู่ในใจค่ะอยู่ในเนี้ยแหละ ขอกินบ้างสิ โนโนคือ ใช่ พี่พาวซันพูดถูกทุกคนหยุด อย่าแกล้งพี่เบื่อ ทุกคนอย่าแกล้งพี่เบื่อ ทุกคนอย่าแซว ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอใครทำฉันเสียอากาศ ได้มากเท่าเธออีกแล้ว ปะปะดาปูปะปะปะดาปูปู โปรเจกต์มุนีถึงไปในนี้เรานี่นะ พี่พี่ให้ผ่านไหมคะผ่านไหม ผ่านกดหนึ่ง ก็ลองไม่หนึ่งดูสิ ไม่ก็ก็พี่พี่เขาให้ผ่านไว้ก่อน ที่เบื่อจะยังไงก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วแต่พี่เบื่อเลย ไม่มีใครกดดันพี่เบื่อไม่มีใครเร่งเร่งรีบทั้งไม่มีใครทำอะไรเลย หนูก็ไม่ได้ชิลแต่หนูเข้าใจ อืมไม่อยากให้รอมันไม่ใช่คำว่ารอหรอกค่ะพี่เบื่อ มันก็ มันก็รอนั่นแหละแต่ความรู้สึกตอนนี้ของหนูเป็นแบบนี้อ่ะให้ทำยังไงได้ล่ะ ไม่อยากจะปฏิเสธใจ ถ้าเจอคนดีๆก็เสียโอกาส แล้วพี่เบื่อไม่เป็นคนดีหรอคะ พี่เบื่อกำลังมา หนูบอกแล้วไม่ต้องคิดเยอะดีไม่พอค่ะบ้าอย่า อย่าคิดว่าตัวเองดีไม่พอค่ะทุกคนมี ทุกคนดี ในแบบของตัวเอง
อืม
ของแบบนี้อยู่ที่ใจ <laughs>
ใจ
หนูไม่ได้หยอด หนูแค่อธิบายให้ฟัง หนูกลัวว่าถ้าหยอดเดี๋ยวเขาจะ มาวุ่นกว่านี้นะสิ พี่เผื่อ โอ๊ย ไม่เป็นไร หนูทำงานเก่ง หนูร้องเพลงได้ หนูเต้นได้ หนูทำงานเก่งมาก เดี๋ยวหนูก็หนูบอกแล้วเดี๋ยวหนูดูแลพี่เบื่อเอง พี่เบื่อไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวหนูทำงานเลี้ยงเอง แค่พี่เบื่อเป็นเด็กดีก็พอแล้ว ก็นี่ไง ง่ายๆ หนูเลี้ยงใช่ไหม น้ำพริกไปไหนแล้วอะ ข้าวอะ
หมดแล้ว
เอ้า
น้ำพริกอยู่นี่
อยู่ใดทำไมทำอย่างนี้ล่ะ โอ้โห จบแล้ว อ้วน หนูบอกแล้วหนูเลี้ยงพี่เบื่อได้ น้ำพริกนางงาม แล้วเรากินข้าวจะหมดเลยเหรอ
มีนิดเดียว
นิ่ง กินเปล่าๆก็ได้ เอออืม อร่อย หนูเลี้ยงดูพี่เบิร์ดได้อยู่แล้ว
ห้ามกินน้ำ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจนเขาบอกว่าเขา
นะ
ห้ามกินน้ำ
ผิดหวังอยู่
เขาบอกว่า พี่วินแปลสิ
น้องน้ำพอ
ก็เขาพูด อ๋อเผ็ด อ้าว อ๋อใจสลายมาโถเอ้ย ปิดก่อน มุกนี้ไม่ได้ผลอ่านผิด <laughs> ปิดก่อน ก็เอางี้ เอางี้แบบเคลียร์
เราก็พูดกันหลายรอบแล้ว
หนูไม่ได้ดูนะสิ เมื่อกี้หนูกำลังว้าวุ่นกับการหาขาตั้งกล้อง เอางี้แบบเคลียร์ โอ้ยเผ็ด พี่เบื่อเอางี้ง่ายๆเลย พี่เบื่อไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ หนูมีความสุขที่ได้เห็นพี่เบื่อเข้ามาดู พี่เบื่อก็มีความสุขที่ได้ดูหนูใช่ไหม โอเค พี่เบื่อรวยมาก พี่เบื่อรวยมาก หนูรู้แล้ว หนูรู้ว่าพี่เบื่อรวยมาก เพราะฉะนั้นหนูก็จะต้องทำงานต่อไปจะได้รวยเหมือนพี่เบื่อ แต่ว่า พี่เบื่ออย่าคิดเยอะ แล้วก็พี่เบื่อมีความสุขที่ได้ดูหนู ก็อยาก หนูก็มีความสุขที่ได้เห็นพี่เบื่อมาดูหนูเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่พี่เบื่อไม่สบายใจอ่ะ พี่เบื่อมาถามหนูได้เลย หนูตอบได้ทุกเรื่องเลย ไม่ต้องถามคนอื่น เพราะว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังพี่เบื่ออยู่แล้ว ถามได้ทุกเรื่อง ทุกวันนี้ อยู่ใด ไม่ค่ะ อยู่ใดไม่ห่วง อืม โอ๊ย ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรถามหนูนะ อย่าคิดมาก ถามอยู่ใดก็ได้ เดี๋ยวหนูต้องไปแล้วค่ะทุกคน พี่เขาโทรตามหนูแล้ว เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ สี่ทุ่ม บ๊ายบาย คนนึงก็ พี่เบื่อ โอ๊ย เราใช้ภาษาใจคุยกันค่ะ